Classic Camera หาจากไหน ดูตรงนี้นะครับ ด้านขวามือ วงกลมสีฟ้า นี่ วิธีที่เราจะได้ Classic Cameraman นะครับ ก็คือต้องทำภารกิจให้สำเร็จ 4 ภารกิจ ภารกิจแรกนะครับ ผ่านด่าน Easy ที่ 2 ผมผ่านละ อันนี้หาเงิน 200 coin ภารกิจที่ 3 ทำลาย toilet 1,000 ตัว ภารกิจที่ 4 ผ่านด่าน Medium 4 ภารกิจนี้นะครับทำผ่านแล้วก็จะได้ Classic Cameraman ส่วนภารกิจสุดท้ายต้องใช้ตัว Classic Cameraman นะครับ ในการทำลายเหล่า toilet ถึงจะสำเร็จภารกิจนี้ เดี๋ยวผมจะทำอีก 2 ภารกิจนะครับ เราต้องมาเล่นในด่านนี้นะครับ คอร์สรถ รถคอร์ส เดินเข้าไป พอเข้ามาแล้วนะครับ เขาจะให้เลือกระดับความยาก ของผมยังขาด Easy กับ Medium นะครับ เดี๋ยวผมทำ Easy ก่อน อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตาของด่าน Toilet เขาจะเดินวนนะครับ ตรงนี้ วางตรงนี้ดีมาก สี่แยก เขาเดินวน เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนจบภารกิจเลยนะครับ ตอนนี้ก็ภารกิจที่ 4 เรียบร้อย ขึ้นแบนแล้ว Classic Cameraman รับมาแล้ว Classic Cameraman เป็นตัว Legend นะครับ โจมตี splash damage โห 3,500 ถึง 30,000 run rate 0 15 วง 12 55 cooldown 2 0.5 DPS 2,500 ถึง 30,000 เยอะอยู่นะ ก็ได้มาเรียบร้อยนะครับ ทำ quest 4 อันก็ได้แล้ว